โยโลทุกคนนะครับก็อยู่กับ FilllykungCH อีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคุณนกคุกไรเซสเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว mod กันนะครับแล้วมึงมึนหรือเปล่าครับ ไอ้ดำ
แม่งหนุกดีว่ะหมุนกล้อง
ไอ้ดำ
สัตว์อีขาว
กูขาว
เออกูดำ
นะครับวันนี้ก็อยู่กับ mod ClothingCraft นั่นเองนะครับเป็น mod เกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปปาร์ตี้กันนั่นเอง
ครับผม
นะครับ เอา
เป็นปาร์ตี้ที่สำคัญมากครับแต่ว่า เราโชว์น้ำยังครับ
ปาร์ตี้ที่อยู่ในเซเว่นหรือเปล่าครับ
น้ำมันขนม
<laughs> นะครับก็มา วันนี้ก็มานำเสนอ mod ClothingCraft นั่นเองนะครับอุ้ยติดเชดอุ้ยเชดโด <coughs> มานะครับก็
เริ่มเลย
มันก็จะมี crafting นิดๆหน่อยๆนะครับโดยที่คุณสามารถผสมกันเองได้ นะครับซึ่งเรามาดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเรามาดูเชนนี้ก่อนดีกว่า <laughs> นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการสร้างกระดุมนั่นเอง นะครับมีกระดุมอยู่4แบบก็คือแบบ black brown blue เอ้ย purple แล้วก็ white นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการ
โอ้เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่ากระดุมสร้างมาจากเหล็ก สุดยอดไปเลย
มันสุดยอดครับเขาเป็นเทพครับเขาใช้กระดุมเป็นเหล็กครับ
เดี๋ยวกูแกะกระดุมจากชุดกูลบไปขายดีกว่า
เดี๋ยวกูขายด้วย <laughs> นะฮะก็วิธีการครับก็อะไรประมาณนี้ครับแค่คุณวางเหล็กแล้วก็วางสิ่งที่อยากย้อมเข้าไปอันนี้คือมีแค่4สีนะครับตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มมาตอนหลังนั่นเองนะครับ
เออ โอเคครับเรามาดูเชสต่อไปกันเลยนะครับผม
มาดูด้วย
เป็นวิธีการสร้างผ้าหรือ fabric นั่นเองนะครับผมซึ่ง วิธีการใช้ก็คือวิธีการ craft ก็คือเอาวู2อันมาเรียงกันอย่างนี้นะผมก็จะได้ fabric ออกมา4อันนั่นเองแล้วคุณก็สามารถย้อมสีได้นะครับอย่างเช่นสีม่วงนะครับผมก็จะออกมาเป็น violet fabric นั่นเอง
แล้วก็ถ้าสมมติคุณอยากให้สีมันจางลงคุณก็ใส่ไอ้ผ้าสีขาวเข้าไป นั่นเองนะครับ
เพิ่ม
มาเดี๋ยวก็สาธิตให้ดู crafting table แปะ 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 แปะเอาคำเดียวด้านไหนวะลืมคำเอ๊ะสีม่วงมันอ่อนอยู่แล้วปะ
อ่อนอยู่แล้วนะ
อ๋อลืมไปงั้นต้องเอาสีแดงเดี๋ยว <laughs> สีลืมไปสีม่วงมันอ่อนอยู่แล้วกำ มา เนี่ยก็จะได้อันนี้ก็จะได้ไอ้ผ้าไอ้ผ้าแบบที่ไอ้สร้างใหม่ได้2ใบนั่นเอง2ผืนหรือ2ใบก็ไม่รู้อะ
โยนมาให้กูด้วย สองผืนดีกว่า
2ผืน นะฮะก็ตามนั้นนะครับแล้วก็ต่อไปเอาเชนนี้แม่งเปิดไปแล้ว นะครับต่อไปก็คือวิธีการสร้างเสื้อนั่นเองนะครับก็วิธีก็อะไรประมาณนี้ นะครับโดยที่อันนี้จะเป็นแบบเบสิกนะครับก็คือแบบสีโทนเดียวหมดเลยนะครับคุณก็คือเอาผ้าที่เขาเรียกว่าย้อม ย้อมหรือว่าไม่ย้อมก็ได้นะครับ แล้วก็เอากระดุมมาวางนะครับ ก็จะได้ไอเสื้อแบบไอธรรมดาแบบพื้นๆเลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบไอ้นี่แบบเป็นลายครับ แบบเสื้อกรรมการ <laughs> เสื้อกรรมการฮะ
ลายทาง เขาเรียกว่าลายทาง
ลายทงลายทางอะไรกูไม่รู้นะครับ คุณก็แค่เอาสีหนึ่งกับอีกสีหนึ่งมาใส่กันนะฮะ ก็คือเอาสีอ่อนหรือสีเข้มอันนี้วางแบบนี้ก็ได้แค่สลับคนละด้านเฉยๆพอ แล้วก็กระดุม สองอันนะครับ อันนี้จะบอกกระดุม ถ้าถามว่าวางสลับได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งขอพูดตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ ก็จะได้ลายพราง
ลายทาง
ลายทาง <laughs> นะครับ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นแบบมีโทนด้านบนและโทนด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็คือกระดุม แล้วก็ไอเสื้อนั่นเองนะครับ แบบเอาไอสีที่แตกต่างมาไว้เป็นทาบด้านบนเอาไว้ แล้วก็ด้านล่างก็เอามาเป็นไอเนี่ยอะไรนะบกผ้าอยากให้เป็นสีเมนหลักก็จะได้แบบนี้มาได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแขนเสื้อที่คุณต้องใช้นะครับ ก็ใช้ไอเนี่ย เอาผ้าสีอะไรก็ได้อะมาวางแบบนี้นะครับ แต่ได้สีเดียวนะครับ ยังย้อมเป็นลายแฟนตาซีไม่ได้นะครับ แล้วก็มาดูเชสต่อไปกันเลยดีกว่า นะครับมา
โอเคครับผมเรามาดูเชสต่อไปกันเลยนะครับผมก็เป็นวิธีการสร้างกางเกงและรองเท้านะฮะ
ต่อไปก็คือกางเกงกับรองเท้า น้องพูดบ้างดิ
ก็วิธีการสร้างกางเกงนะก็คือเอา fabric สีอะไรก็ได้นะมาวางเหมือนสร้างกางเกงปกติเลยนะครับผมส่วนรองเท้านะฮะก็เหมือนเดิมฮะแต่แค่เพิ่ม leather มาอยู่ด้านล่างเฉยๆนั่นเองนะฮะ
นะครับ แล้วก็รองเท้าสามารถย้อมสีด้านบนด้านล่างได้นะครับ แยกได้
นะครับ
มาเดี๋ยวสาธิตให้ดูฮะ
โอเค
มาเอาผ้าขาวกับผ้าดำมา เราจะทำตัวเป็น โอ้ยแล้วกูจะทุบโต๊ะคราฟทำไม
ยอด
ยอดกูลืม
นายฉลาดมากเพื่อน
กรรมขอบคุณที่ชม
อีก
นี่ครับปึ๊บเห็นไหมนี่ฮะ
เออ
โอ้โห เดี๋ยวใส่ให้ดูครับแหละ
เบะ เบะ
มา ดูตีน
โอ้
ดูใต้ตีนกูอะ กูให้ดูเลย
บินเลยบินเลยเออโอ้โหตีแนบหน้า
อร่อยไหมแดกตีนกูไป
โอ้ไม่เอาไม่เป็นไรเกรงใจ
โอเคมา
ไม่เป็นไร มีตีนแดดที่เซเว่นนะครับ
มีตีนแดกที่เซเว่น อันนั้นเต็มเปล่าวะ
<laughs> นั่นแหละ
โอเค มา เดี๋ยวเรามา custom อะไรกันเล่นๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบสีนี้กับสีอ้อเมื่อกี้ที่พูดว่าจะอะไรนะ จะลองกระดุมคนละสีใช่ไหม
อ่า
มาเดี๋ยวลองอะไรนิดนึงครับ ลองหยิบมั่วๆเลยครับ จึ๊บจึ๊บอันนี้ก็กระดุมคนละสีได้ไหมได้ นะครับ ก็ได้นะครับมา แล้วก็เอาแขนเสื้อสีอันนี้แล้วกัน ไม่เอาอยากได้สีแดง นะครับ ก็เอามาผสมจึ๊บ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 เห็นไหมปึ๊บปึ๊บโอเค มา แล้วก็เอามาใส่ครับ เอ้ย ลืมไปเดี๋ยวอันนี้ก็มาผสมกันสองข้าง นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ละโอ้ดูดิครับ
อันเดอร์โอ้โห สุดยอด
ดูลายเสื้อดิ
<laughs> แต่รู้สึกว่ากระดุมมันก็สีเดิมไม่ใช่เหรอวะ
กระดุมมันจะเห็นเป็นสีเดียวแต่ว่าเมื่อกี้กูใช้สลับกันละ
สุดยอด
นะครับแล้วก็เรื่องกางเกงผสมสีตอนนี้ยังไม่ได้นะครับได้เป็นสีโทนเดียวกันเหมือนเดิมอยู่ดี นะครับต่อไปผมจะลองแบบไอ้แบบคล้ายๆทักซิโดละทักซิโดที่ต้องใช้ยังไงวะ ถ้าเป็นทักซิโดมีไหมทักซิโดไม่ได้แต่ต้องเป็น อ๋องั้นก็ทำแบบนี้ดีเดี๋ยว เอาผ้าสีขาวมาแล้วก็
มันได้แบบเสื้อขาวข้างในอะทำได้
ถ้าเสื้อขาวข้างในทำ เสื้อขาวข้างในเหรอ
เออไม่เข้าใจกูใช่ป่ะเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยว
รอแป๊บ สีดำอยู่ไหนไม่มีมีแต่สีเทาโอเคเยี่ยมเลยเออ มาถอย
โอเค
ไปซื้อ
มากูสร้างด้วยสร้างสรรค์ด้วยแปะแปะ
แปะ
นะครับ เว็บแวบแวบ แวบนี่เฮ้ย กูเป็นคนขับแท็กซี่แล้วคราวนี้
มันจะดูคล้ายๆเสื้อกรรมการไปนิดนึงนะครับฟิลครับ
ไหนดูของมึงนะครับ
อย่าเพิ่งครับสร้างอยู่ จืบ แม่งเสื้อบอลปะวะ
ไหน <laughs> แล้วดูเสื้อกู
สุดยอด
นะฮะดู นะฮะเอ้ยเดี๋ยวเอาโต๊ะข้าวแบบนี้ทบนั่นแหละ Selfieeeee ครับ
กูไม่มี mod เซลฟี่วะ
เดี๋ ยวเอาไปลงเฟซบุ๊ก <laughs> มอเซลฟี่ก็ไม่ได้ลงเว้ย โอเคเรียบร้อย <laughs> โอเคมาแล้วก็อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนื้อหาจิ๊บจิ๊บสั้นๆแต่เปลี่ยนชีวิตคุณได้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเซเว่นไปซื้อปาร์ตี้มาให้ด้วยนะครับทุย
ไม่เกี่ยว
นะฮะก็มาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite กันทั้งคู่ด้วย นั่นเอง
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
นะครับ
Subscribe ช่อง Filllykung และไลฟ์เกมเมอร์เมย์ Channel ด้วยนะครับผม
นะแต่สไตล์การพูดของแต่ละคนก็แม่งก็แตกต่างกันจริงเนาะ นะครับแล้วก็อย่าลืม
งั้นสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ของกูยังไม่หมดครับของกูอย่าลืมคอมเมนต์ครับ
อ้าวโอเคคุณรอฟังกูต่อ
เหลือสไตล์คอมเมนต์ของกูครับกำ นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าคุณสามารถสร้างคุณสร้างเสื้อแนวไหนกันบ้างนั่นเองนะครับจินตนาการได้หรือว่าคุณจะไปโพสต์อะไรโพสต์ลง Facebook บ้าๆบอๆอะไรก็ได้แล้วก็แท็กแท็กแท็กเอา นะฮะเพื่อเป็นการอวด <laughs> เพื่อเป็นการอวดนั่นเอง
มึงพูดเยอะนะ
กูอวดเอ้ยไม่ใช่กูอวด
โอเคนะก็อย่าลืมกดไลค์กด
นะฮะ
Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ในฟอรัมเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจครับลิงก์ข้างล่างคืออะไรนะครับก็อย่างเช่นลิงก์ข้าง
ใน description นั่นเองนะฮะ
ลิงก์ข้างล่าง description คำบรรยายอาริกาโตโคเรวัตสึ
ใจเย็น
<laughs> นะฮะก็มาก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีดีมึง
บ๊ายบาย
นะฮะ